ก็พ่อจะถามว่าเมื่อกี้ไอโอกินข้าวเกรียบหมดหรือเปล่าไอโอแอบกินข้าวเกรียบอยู่ในมือพ่อหรือเปล่าเนี่ยดูชูถุงข้าวเกรียบถุงข้าวเกรียบอยู่นี่ใช่ไหมพ่อก็ถามว่าไอโอไอโอแอบกินหรือเปล่าหลักฐานอ้าปาก
เปล่า
อ้าปากอ้าปากให้พ่อดู
เอ๊ะ
ถ้ามันมีอ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยวจะพึ่งดิให้พ่อดูก่อนอ้ากว้างๆดกลิ้นเดี๋ยวนะ ตรงนี้เห็นอ่ะแล้วแลลิ้นเข้าไป ตรงนี้เห็นอ้าอ้าปากก่อนเอาลิ้นลงเอาลิ้นลงนี่เจดูเป็นหลักฐานอ่ะนี่เห็นไหมอ๋อขาวๆนี่ไม่ใช่นี่
ใช่ใช่ใช่ข้างนี้ใช่
ทางนี้อ่ะ
ไม่มี
ทางนี้อ่ะ
นี่จะโม
นี่
ย
เอาตรงนี้มี
นี่ป่ะ
ขอจะบอก
มีมี
ไหนนี่แล้วแล้วเขาเก็บเยอะแยะเมื่อกี้นี่หายไปไหนอ่าอยู่ตรง
เดี๋ยวผม
หู
เจ้าการ
เปล่า
อีกข้างอัพเพราะว่าไอโอหม่ำไปอ้าปาก
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มาโมโม
อันอันไม่ได้หม่ำก็ไม่ต้องร้องนี่อ้าปากให้ดูเป็นหลักฐานอีกทีนึงกว้างที่สุดกว้างที่สุดไม่เห็น
จะปอดจะขาดเลย
อ่าเดี๋ยวมันเหมือนจะมีแต่ไม่ใช่นะอ่าอ่าเงียหน้าเงียหน้าอ่าแลบลิ้นแลบลิ้นใต้ลิ้นก็ไม่มีบนลิ้นน่ะข้างลิ้นข้างลิ้นข้างลิ้นอีกข้างหนึ่งแลบลิ้นให้ยาวที่สุดสิเพราะว่าอาจจะอยู่ลึกที่สุดนะอ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
อ้าวแสดงว่าเมื่อกี้พ่อกินหมดเองที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ